สวัสดีครับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางสวนสัตว์นครราชสีมามีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าพญาแร้งใบบัวหนึ่งเดียวจากสวนสัตว์พาต้านะครับที่อยู่มานานได้เดินทางมาถึงสวนสัตว์นครราชสีมาเพื่อที่จะเตรียมเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทยแล้วนะครับและจะทำให้พญาแร้งที่อยู่ในโครงการนี้มีจำนวนทั้งหมดเป็นหกตัวด้วยกันก็คือประกอบไปด้วยเพศผู้สามตัวและเพศเมียอีกสามตัวด้วยกันสำหรับพญาแร้งที่ได้รับการโอนนะครับมาจากสวนสัตว์พาต้านั้นเป็นพญาแร้งเพศเมียอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับสุขภาพทั่วไปสมบูรณ์แข็งแรงดีทั้งนี้เพื่อการเตรียมพร้อมในการเข้าร่วมโครงการก็จะมีการเฝ้าสังเกตและตรวจสุขภาพนะครับจากทีมงานอย่างใกล้ชิดต่อไป พญาแร้งเองเนี่ยถือว่าเป็นนกขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสัตว์ในวงหรือนกวงผู้ล่านะครับมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตแล้วนะครับพบมากในทวีปเอเชียในแถบประเทศอินเดียจีนพม่าและอินโดนีเซียส่วนในประเทศไทยนั้นจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองก่อนหน้านี้นะครับมีพญาแร้งหลงเหลืออยู่ใน การเพาะเลี้ยงของประเทศไทยก็คือสวนสัตว์และก็อยู่ในสถานีเพาะเลี้ยงนี่แหละมีอยู่เพียงห้าตัวเท่านั้นเองนะครับภายใต้โครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทยนั่นเองโดยความร่วมมือของโครงการนี้นะครับประกอบไปด้วยสี่องค์กรหลักๆด้วยกันนั่นก็คือองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงมูลนิธิสืบนาคเสถียรที่มีเป้าหมายในการอนุรักษ์พญาแร้งนอกถิ่นอาศัยให้มีประชากรมีเพียงพอต่อการปล่อยสู่ธรรมชาติในที่สุดเพื่ออนุรักษ์พญาแร้งในถิ่นอาศัยและบริเวณพื้นที่มรดกทางธรรมชาติก็คือทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งต่อไปในอนาคตครับ และเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นการครบรอบ สามสิบ ปีที่พญาแร้งได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของประเทศไทยดังนั้นคณะทำงานก็เลยได้มีการทำการย้ายพญาแร้งสองตัวก็คือป๊อกและมิ่งจากสถานีเพาะเลี้ยงป่าห้วยขาแข้งเข้าสู่กรงฟื้นฟูขนาดใหญ่ณหน่วยพิทักษ์ป่าซับฟ้าผ่ากลางป่าห้วยขาแข้งนะครับโดยหวังว่ากรงฟื้นฟูขนาดใหญ่นี้และสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติที่เขาอยู่นี้จะสามารถฟื้นฟูป๊อกและมิ่งให้สามารถทำรังและก็วางไข่ให้กำเนิดพญาแร้งในรุ่นต่อๆไปได้และพากันโบยบินเหนือป่าในห้วยขาแข้งในอนาคตด้วยนะครับ และถ้าคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมรายละเอียดของโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทยได้ใน Facebook Fanpage ของโครงการและคุณสามารถที่จะมอบเงินสมทบทุนโครงการนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้มีการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในประเทศไทยเนี่ยให้มากๆยิ่งขึ้นอีกต่างหากด้วยและทำไมเราต้องมีการอนุรักษ์พญาแร้งพญาแร้งมีประโยชน์อย่างไรวิธีการฟื้นฟูนั้นเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในรายการ Burin Journey ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ